มันตรามันตรตรงนี้ตรงนี้ใช่หอเ่าดตรงนี้ใช่หรือเป่ามีคนลดสิ้ารมันระมันระมันรามันราไล่ไปไล่หลุดไปว่ารือว่างอุจัยะไ้ไปฉันยัมากันด